ข่าวสุดกระติกรู้หมดและทุกคนบนเรือก็รู้ว่าปล่อยให้แตงโมอยู่กับนายเสี่ย กระติกไม่ควรการเป็นพยานนะนางเป็นคนรับงานรับเงินและตั้งใจปิดบัง ไม่ต้องห่วงเอาคนบนเรือให้ได้สักคนที่เหลือจะตามมาเองเป็นพยานก็เปลี่ยนได้ไม่ยาก เปิดให้ได้ก่อนว่าผิดจริงที่เหลือมันไม่รอดหรอก กระติกคือคนที่รู้ว่าแตงโมไปไหนไปกับใครแน่นอนและทุกคนบนเรือก็รู้เช่นกัน ชีวิตน้องน่าสงสารจริงมีแต่ความจริงใจให้คนรอบข้างพอถึงเวลาตัวเองคนที่ใกล้ชิดที่สุดยังแสวงหาผลประโยชน์ ส่งไปตายหรือเปล่าส่วนคนที่มาช่วยเหลือก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องยังเสี่ยงชีวิตมาทวงความยุติธรรมให้น้อง ทำให้เรามีสติในการเลือกคบคนอย่าเสียเวลากับเพื่อนจอมปลอมรักตัวกลัวตายเห็นแก่ได้อย่างเดียว จริงๆทุกคนที่รักแตงโมเพื่อนหรือแม่หรือแฟนต้องออกมาช่วยกันอย่ากลัว หมดยุคมืดแล้วสื่อช่วยขนาดนี้แล้วลุยเลยเอาคนชั่วมาลงโทษ อย่าปล่อยให้มันลอยหน้าลอยตาใครข่มขู่ออกสื่อประจานให้หมด มัวแต่กลัวแล้วเมื่อไหร่จะจับคนชั่วช้าได้สักที คนที่ใกล้ชิดก็ควรจะถูกตรวจสอบด้วยก็ดี เพราะคุณแตงโมเสียชีวิตก็มาจากคนใกล้ชิดเช่นกัน เมื่อคดีจบสิ้นสมบูรณ์แล้วขอวิญญาณน้องจงไปสู่สวงสวรรค์ ได้พบแม่ที่เป็นผู้ให้กำเนิดชีวิตที่ให้ความรักกับหนูอย่างแท้จริง โลกมนุษย์มันมีทั้งคนดีคนชั่วนะแตงโมอาจจะโชคร้ายกว่าคนหลายๆคนแต่วันสุดท้ายก็ต้องจากโลกนี้ไปอยู่ดี ขอให้น้องจงพบคุณแม่บนสวงสวรรค์และมีความสุขอย่างสมบูรณ์นะ ความยุติธรรมที่มิอาจหาได้ในยุคปัจจุบันต้องสู้กับอำนาจเงินและความเลวของคนในสังคมนี้ ทุกคนบนเรือก็รู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนที่แตงโมตกน้ำความจริงที่ถูกปิดบังอยู่กำลังค่อยๆถูกเปิดเผยทีละนิด การที่กระติกปล่อยให้แตงโมอยู่คนเดียวนั้นเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นถ้าเธอเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆอีกทั้งกระติกเองยังเป็นคนรับงานรับเบิร์นและตั้งใจปิดบังความจริงทั้งหมดซึ่งเป็นข้อกังขาที่สังคมไม่อาจจะมองข้ามได้ กระติกถูกมองว่าเป็นผู้ที่ควรได้รับการพิจารณาทางกฎหมายเป็นอันดับแรก เพราะเธอมีพฤติกรรมที่น่าสงสัยอย่างยิ่งไม่เพียงแต่โทรเรียกแตงโมให้มาที่กรุงเทพเพื่อเป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้น แต่ยังมีพฤติกรรมหลายอย่างที่แสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้มีความเป็นเพื่อนที่แท้จริงต่อแตงโม ทั้งเรื่องเสื้อผ้าที่นำมาใส่เรื่องเงินทองที่ยังถูกเคลื่อนไหวในบัญชีของแตงโมหลังการเสียชีวิต ทุกอย่างล้วนแต่ชี้ไปในทิศทาง ที่ไม่ชอบมาพากล บุญคุณความดีเป็นสิ่งที่เราต้องยึดถือแต่บางคนกลับลืมมันไปเมื่อได้ผลประโยชน์มาก็พร้อมจะละทิ้งความสัมพันธ์ ความจริงแล้วบาปบุญนั้นมีจริงมันเหมือนจรวดที่ตามทันเสมอ กระติกและคนที่เกี่ยวข้องย่อมหนีไม่พ้นการถูกตรวจสอบ แตงโมเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างสุจริตขยันทำงานดูแลครอบครัวเป็นคนมีน้ำใจและจิตใจดี แต่เธอกลับถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรมภาพศพของเธอ และพฤติกรรมของคนบนเรือล้วนแต่สร้างข้อสงสัย ไม่เคยมีใครเชื่อว่าการตกเรือครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุเพราะทุกอย่างดูง่ายเกินไป และมีหลายจุดสภาพศพของเธอแสดงให้เห็นชัดเจนว่ามันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกับคำให้การของพยาน คำถามสำคัญที่หลายคนสงสัยคือกระติกกลับงานเพื่ออะไรเธอวางแผน ให้แตงโมไปบนเรือเพื่อจุดประสงค์อะไร เพราะมันไม่ใช่แค่การไปวิวเรือหรือไปเที่ยวตามปกติ เพราะแตงโมเองก็เตรียมตัวมาเพื่อทำงานไม่ใช่มาเพื่อพักผ่อน การที่กระติกเป็นคนพาแตงโมแต่กลับไม่ใส่ใจไม่ห่วงใย และยังพยายามปิดบังความจริงทำให้หลายคนเชื่อว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้น ในช่วงแรกของการสอบสวนคำให้การของพยานหลายคนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่มีความแน่นอน บางคนพูดอย่างหนึ่งในวันแรกแต่เปลี่ยน คำพูดอีกอย่างในวันถัดมา พฤติกรรมเช่นนี้แสดงให้เห็นว่าอาจมีการจัดฉากและบิดเบือนข้อเท็จจริง เพื่อปกป้องตัวเองและผู้เกี่ยวข้อง ในขณะที่ประเทศไทยขึ้นชื่อว่าเป็นสยามเมืองยิ้มมีวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม แต่ทำไมทุกองค์กรกลับเต็มไปด้วยคนที่มีพฤติกรรมไม่ดีคนสีเทาที่ปะปนอยู่ในระบบ กลับสร้างความย้อนแย้งให้กับภาพลักษณ์ของประเทศเป็นอย่างมาก นี่คือเหตุผลที่ไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงในระบบยุติธรรม เพราะหากมีการแก้ไขอำนาจที่เคยมีอยู่จะหายไป ผู้ที่ถืออำนาจอยู่ในมือคงไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้น แต่ความจริงแล้วยุติธรรมเกียรติศักดิ์ ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ควรอยู่เหนือสิ่งอื่นใด หากประชาชนในชาติต่างสาปแช่งดูถูกเหยียดหยาม แล้วเจ้าหน้าที่เหล่านี้จะสวมบทบาทของตนเองไปเพื่ออะไรตำแหน่งหน้าที่นั้น ไม่สามารถนำติดตัวไปหลังความตายได้ และประตูนรกก็เปิดต้อนรับผู้ที่กระทำผิดอยู่ตลอดไปทำดีให้ลูกหลานได้ภาคภูมิใจในอนาคต ดีกว่าทิ้งมรดกแห่งความอัปยศให้พวกเขาต้องแบกรับ ให้เดาว่าดาราเพื่อนแตงโมส่วนหนึ่งน่าจะมีแผลเช่นเสพยาภาพหลุด หรือความลับที่กลุ่มไฮโซผู้มีอำนาจทั้งหลายถือไว้ขู่ เพราะแรกๆเห็นห้าวมากโกรธแทนแตงโม มากมายสุดท้ายทำหายเข้ากลีบเมฆ คนไทยทั้งประเทศจับตาดูการทำงานของหน่วยงานไม่ใช่เพียงแค่การสรุปคดีอย่างง่ายๆ แล้วปล่อยให้คนผิดลอยนวลหลักฐานที่มีอยู่ต้องถูกนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการนำตัวคนผิดมาลงโทษ ในขณะนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษว่า จะดำเนินการอย่างไรต่อไป ในการตรวจสอบสำนวนคดีแรกที่ถูกสร้างขึ้นมา คดีของแตงโมไม่ใช่เรื่องที่จะจบง่ายๆ และไม่ใช่เรื่องที่ประชาชนจะปล่อยให้เลือนหายไปตามกาลเวลา คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดจะต้องถูกนำตัวมารับผิดชอบ หากคดีนี้สามารถคลี่คลายได้อย่างเป็นธรรม จะเป็นสัญญาณที่ดีให้กับประชาชนว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย แต่หากคดีนี้ถูกปกปิดความไว้วางใจของประชาชนต่อกระบวนการยุติธรรมไม่มีอีกแล้ว ปลาแต่ละตัวเริ่มดิ้นรนเอาชีวิตรอดความจริงกำลังแคบลง แม้ว่าความไม่เป็นธรรมจะมีอยู่มากมายแต่เชื่อว่ายังมีตำรวจดีที่พร้อมจะทำหน้าที่ของตนเองอย่างถูกต้อง พวกเขาจะต้องไม่ยอมให้ความอยุติธรรมครอบงำคดีนี้แม้จะมีแรงกดดันจากหลายฝ่ายค่าจ้างแพงแค่ไหนก็ตาม คนที่เกี่ยวข้องก็ต้องรับผิด หากเป็นผู้บริสุทธิ์ใจจริง ก็ควรออกมาเปิดเผยตัวเอง เพราะเรื่องนี้ไม่ได้เป็นสาระสำคัญที่ น่าต้องปิดบังตัวเองถ้าหากปิดบัง แสดงว่าอาจรู้ดีว่ามีบางอย่างผิดปกติ และต้องการหลีกหนีความรับผิดชอบ ค่าจ้างสูงแค่ไหนถึงยอมเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีนี้ หากถูกจับได้ก็แค่อ้างว่าถูกข่มขู่หรือมีข้ออ้างอื่นๆ ที่ฟังดูน่าเชื่อถือ ถ้าเป็นคนที่ไม่เคยมีประวัติเสียหายก็สามารถขอประกันตัวออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ถ้าหากเปรียบเทียบระหว่างทางข้างจังเท้าที่ได้รับกับเงินประกันตัวแล้ว อาจจะคุ้มค่าพอที่ทำให้คนบางกลุ่มยอมเข้ามาเสี่ยง หากผู้กระทำผิดมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองจริง ต้องออกมาเปิดเผยหน้าตา เพราะประชาชนไม่สามารถยอมรับได้หากบุคคลที่เกี่ยวข้องยังคงปิดบังตัวเอง และดำเนินชีวิตอย่างปกติในสังคม ในคดีนี้คนใกล้ชิดของผู้เสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแม่พี่ชายหรือเพื่อนสนิท ควรออกมาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทีมสืบสวนมากกว่านี้ ทำไมทุกคนจึงยังเงียบอยู่ในขณะที่ประชาชนกำลังเรียกร้องความยุติธรรม หากพวกเขายังกลัวอำนาจมืด นี่คือเวลาที่ต้องออกมาสู้ประชาชนทั่วประเทศต่างให้ความสนใจ และพร้อมสนับสนุนความถูกต้อง ในช่วงแรกอาจมีความกลัวและไม่มีใครสามารถทำอะไรได้แต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว ข้อมูลหลักฐานและความจริง ต่างๆถูกขุดคุ้ยออกมาอย่างต่อเนื่อง คนที่เกี่ยวข้องย่อมรู้ดีว่าคดีนี้จะไม่มีทางจบลงอย่างง่ายๆ หากพวกเขายังคงหลบเลี่ยงและปิดบังความจริง เราต้องสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับสังคมไทยว่าอำนาจเงินตราไม่สามารถอยู่เหนือความถูกต้องได้ นี่เป็นเวลาที่เราต้องยืนหยัดเพื่อให้ประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าโดยปราศจากเงามืด กราบกี่ครั้งก็ไม่ที่จะกราบทั้งกายทั้งใจเลยสำหรับท่านปานเทพ เพราะท่านช่วยคนไทยด้วยหัวใจที่เที่ยงธรรมและเสียสละหายากยิ่งคนอย่างท่านในยุคนี้ ขอให้ท่านและผู้ร่วมงานทุกท่านจงแคล้วคลาดปราศจากอุปสรรคและอันตรายทั้งหลายทุกเมื่อเถิด ต่อมจิตใต้สำนึกคงจะอยู่ลึกมากถูกกระตุ้นต่อมจิตใจแล้ว ถึงออกมาได้สงสารแตงโมมากคนใกล้ตัวดูไม่จริงใจกับเธอเลย เพื่อนดาราที่เคยหิวแสงก่อนหน้านี้ หายหัวหมด เลยมันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ เราทำอะไรได้รู้อะไรต้องช่วยกันอย่าเห็นแก่ตัวอย่าหาเรื่องอ้างแบบขี้ขลาดทุกคนช่วยกัน ทำเพื่อความถูกต้องทำเพื่อให้มีความยุติธรรมในประเทศของเรา